สวัสดีครับวันนี้เราจะมาติดอุปกรณ์จัดเรียงกระแสลม lomyen นะครับ ช่วยลดควันดำลดNOxและเพิ่มประสิทธิภาพรถยนต์ สามารถช่วยลด PM 2.5 ได้ด้วยการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ อุปกรณ์นี้จะเป็นการเพิ่มลมเข้าไปในระบบเครื่องยนต์ โดยมีผลการรับรองจากสถาบันชั้นนำนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาติดในรถในแบบนะครับ เป็น รถเบนซ์ W212 เครื่อง OM 651 651 นี่ได้ทุกตัวนะครับ พวก ML พวกที่เป็น212 ที่มีเครื่องธรรมดาเครื่องไฮบริดใช้ได้หมดนะครับแบบแรกนะครับถอดท่อ อันนี้ปลั๊กตัวเซ็นเซอร์นะครับ ระวังแตกนะครับ รถยุโรปมันจะถอดเยอะนิดนึง เสร็จปุ๊บ ไขน็อตแคมรัดนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็เอาอุปกรณ์จัดเรียงกระแสลมใส่เข้าไปนะครับ รุ่นนี้ใช้เป็นเบอร์ 52 หันตัวอักษรเนี่ยมาทางท่อฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปจะเป็นรูปทรงแบบนี้หันด้านหน้าขึ้นด้านลูกศรหันลงไปนะครับเราก็ประกอบกับที่เดิม ไม่ต้องตัดเจาะดัดแปลงตัวรถใดๆนะครับ เรียบร้อยนะครับก็ติดตั้งไม่ยากไม่ต้องดัดแปลงตัวรถแล้วก็ใช้งานได้เลย ติดตั้งไปเนี่ยไฟ engine ไม่โชว์นะครับทุกกรณีเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการบังลมที่เข้าไปในตัวเครื่องนะครับ